เฮ้ย ลืมอะไรหรือเปล่า Host Explorer พิเศษ
Host Explorer
Host Explorer พิเศษ
Good luck. อ้าวกูขับรถชนไอ้เหี้ยได้เลยนะฟาด
กูหลอกกูหลอกไอ้เหี้ย
ฟาดมึงเด้อฟาดไม่โดนวะเฮ้ยคุณตำรวจพูดมากว่ะจึงเออกำลังดีเลยไอ้เหี้ย
กูแม่ไหนมีดว่า
ทำไม ก็เสียงฟันโอ้โหแม่งไม่ยอมตายเหี้ย
เจอ long range melee กูหน่อยเหี้ย
โขก
อืมไปเฮ้ยระวังไปเจอหลังๆแม่งมีปืนด้วยนะ
ใช่เหรอ
จะถือซองควงแล้วแบบเมสัน
ใช่ For you Mason not for me ลองดิ
ลองดิพี่เกตอ๋อ
ไอ
เร็ว้ดู
เหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยมึงไอ้เหี้ยไอ้โก้ไอ้สัตว์เซิร์ฟเวอร์ซีซัสไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ต่อ มัน yes โห
ซีซัส roleplay ซีซัส roleplay กูฉีดแล้วอ๋อเอาแล้วมาร์โก้น้องเจมส์วันนี้ก็อยู่ Road Redemption เซิร์ฟเวอร์พีซีอาจารย์น้องเจมส์นะ
จำเสีย
จี ที เอโลเพเหี้ย
กล้าเหี้ย
จี ที เอ roleplay นี่อ่ะ
ใครสี่ตัวโอ้ชิตเฮ้ย
รถถังฝั่งธนชนพ่อมึงตาย
ชนกูเนี่ยเหี้ยระเบิด
มึงต้องใช้ระเบิดกูใส่เจมส์เอ้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่เกต
อะ
กูตก
อะไรคือพุทธอ่ะ
คือถ้าเราตกรางเรา
ไอ้ สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง
มันได้เลยมันอ้าว
อ้าวตกไปนู่นไปนู่นแล้ว
ไอ้ what the fuck เอ้ยกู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 
ยอมเหยียบกูทำไมวะ
อ้าว ยอดโคตรคมเอ้าไอ้เหี้ยเจมส์อีกแล้วไอ้เหี้ยอืมจับเจมส์จับจับจับนี่จับนี่จับจับนี่จับนี่จับนี่จับจับจับมันจับมันจับมันเฮ้ยเฮ้ยมึงมาดิไอ้เจมส์มันเอาว่ะไอ้สัตว์มึงดูมึงดูนะมึงยังไงวะหืมหืมมึงยังไงวะมึงเอาอะไรสัตว์ไอ้
อะไรไปกิน
What the fuck
เหี้ย
จนเจมส์
ไม่เฮ้ยกูตกสนาม
อ้า เอาดิเอาดิ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จัดการให้ต่อเองไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ตำรวจ
อืมไปเลยคุณตำรวจขอโชคดี
ที่มันไม่โดนมันก็บุญเลยอย่าสนิทมิตรสหายทั้งนั้นไอ้เธอ
เฮ้ยสันชัยสันชัยมึงอย่าเสือกดิไอ้เหี้ยไปมาพี
เย้
วี พี ดิไป พี วี พี กันดิอยาก พี วี พี ไอ้เหี้ยมึงฟาดหมวกกันน็อกมึงแข็งเนาะไอ้เหี้ยมึงกูฟาดรถเลย
ตีรถไฟเหี้ย
ความตายความตายอะไรวะกูถามจริงไอ้เหี้ยความตายสัตว์เฮ้ยกูชนะเสียงปืนเสียงปืนเหี้ยเตะซีซัสโลเพโอ้ยไอ้เหี้ยอืมอ๋อ The insanity is do the same fucking thing over and over and over again.
เทปเปิลคิว
I want to do your fucking thing. Mad Max the Fury Road.
อืมตื้อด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 ื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดื้อ
เฮ้ยชิบเองยิงละเฮ้ย ว้ากูจะทำอะไรรู้ไหม ออก Steam
ออกเลยกระจอก